หากย้อนไปเมื่อประมาณ 30 ปีก่อน การจะเข้ามาเป็นนักจัดรายการวิทยุ หรือนักจัดรายการโทรทัศน์ จะต้องมีการพิสูจน์ตนเอง และได้รับการยอมรับในความเป็นนักจัดรายการอยู่พอสมควร ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับกลไกในการคัดสรรของแต่ละสังกัดด้วย ซึ่งต่างจากในยุคปัจจุบัน ยุคที่เทคโนโลยีและอินเทอร์เน็ตเข้าถึงง่ายสำหรับทุกคน โดยเฉพาะผู้ที่มีความใฝ่ฝัน อยากเป็นนักจัดรายการ สามารถสร้างสรรค์ผลงานและแสดงให้กับสาธารณชนได้ง่ายขึ้นปัจจุบันมีทั้งแอปพลิเคชันและช่องทางออนไลน์อื่นๆ จะเป็นนักจัดรายการโทรทัศน์ ก็สามารถทำในรูปแบบยูทูบเบอร์หรือนักจัดรายการวิทยุ ก็มีแอปพลิเคชันและสถานีวิทยุออนไลน์ต่างๆ กระแสนิยมสามารถสร้างได้ง่าย หลายคนโด่งดังเพียงชั่วข้ามคืน เพราะผลงานสามารถเข้าถึงผู้คนได้ง่ายและรวดเร็วกว่า อาชีพนักจัดรายการวิทยุและโทรทัศน์ เป็นอาชีพที่ต้องมีทักษะเฉพาะตัวหลากหลายด้าน นอกจากทักษะที่จำเป็นอย่างการอ่านและการพูดแล้ว ยังจำเป็นจะต้องเป็นคนที่มีความรอบรู้ในสถานการณ์ทั่วไปประจำวัน และเนื้อหารายการที่กำลังดำเนินรายการอยู่ รวมถึงบุคลิกภาพที่เหมาะสมกับเนื้อหารายการด้วย จากวันวานสู่ยุคดิจิทัล จากหน้าปัดคลื่นวิทยุสู่หน้าจอแอปพลิเคชัน ในยุคปัจจุบันใครก็สามารถเข้ามาสู่วงการนักจัดรายการได้ ด้วยกลไกในการคัดสรรบุคคลที่มีความยืดหยุ่นมากขึ้นทำให้เกิดนักจัดรายการหน้าใหม่ได้ตลอด และทำให้เกิดโอกาสในการแข่งขันกันสูง การเป็นนักจัดรายการออนไลน์ แม้จะเป็นได้ง่าย แต่ก็ถูกแทนที่ได้ง่ายด้วยเช่นกัน ดังนั้นต้องหมั่นฝึกฝน โดยใช้ข้อดีของออนไลน์ที่มีต้นทุนต่ำ สร้างผลงานสู่ตลาดออนไลน์อย่างต่อเนื่อง เผยแพร่ตามช่องทางออนไลน์ต่างๆ ตามที่โอกาสจะอำนวย นักจัดรายการเป็นอาชีพที่มีความสนิทกับผู้ชมผู้ฟังอยู่พอประมาณ ไม่เคยรู้จักกัน แต่ได้เห็นได้ฟังทุกวัน ก็รู้สึกถึงความผูกพันที่ถูกสร้างขึ้นมาด้วยความสม่ำเสมอ ตั้งแต่สมัยอดีตจนถึงปัจจุบันก็ยังใช้หลักการนี้ได้อยู่ ยิ่งเฉพาะการจัดรายการออนไลน์ เราสามารถสร้างเนื้อหาและคอนเทนต์อื่นๆเสริมเข้ามาได้นำผลงานออกสู่สายตาผู้คนอย่างสม่ำเสมอ เพื่อไม่ให้คนลืมเรา โดยสามารถทำได้หลายแนวทาง การรู้จักประยุกต์ใช้เครื่องมือออนไลน์เพื่อเช็ค feedback โลกออนไลน์นั้นกว้างมาก กว้างจนบางครั้งแฟนรายการเราก็กระจัดกระจาย ไม่รู้ว่าติดตามมาจากไหน ใครเป็นใคร นักจัดรายการออนไลน์ต้องรู้จักใช้เครื่องมือโซเชียลมีเดียต่างๆที่มีอยู่ เข้ามาเช็คฐานแฟนรายการว่ายังมีอยู่มากน้อยแค่ไหน และส่วนใหญ่นิยมออนไลน์ช่องทางไหน ยิ่งรู้จักมากเท่าใด เราก็จะยิ่งสร้างรูปแบบรายการที่ตรงใจแฟนรายการเราได้มากเท่านั้น นักจัดรายการต้องสื่อสาร นี่คือความลับของสถานีวิทยุและสถานีโทรทัศน์ ที่เติบโตมาในยุคอนาล็อก แม้จะเปลี่ยนรูปแบบการขับเคลื่อนไปดิจิทัลบ้างแล้วก็ตาม แต่สถานีที่มีพื้นฐานการออกอากาศด้วยคลื่นความถี่เป็นหลักนั้น ต่างใช้กันเสมอมานั่นก็คือ การสื่อสารกับผู้ชมผู้ฟัง สร้างปฏิสัมพันธ์ระหว่างนักจัดรายการกับแฟนรายการ สังเกตได้ว่าไม่ว่าโลกจะหมุนไปแค่ไหน เกิดบริการสตรีมมิ่งรูปแบบใหม่มากมาย แต่สถานีที่ออกอากาศด้วยคลื่นวิทยุยังคงอยู่ เพราะอะไร เพราะปฏิสัมพันธ์หรือการสื่อสารนั่นเอง ในโลกยุคใหม่ ยุคที่บอกว่าการสื่อสารสองทาง เป็นสิ่งที่ทำให้เทคโนโลยีได้รับความนิยม เพราะผู้ใช้งานมีการตอบโต้กับเจ้าของเว็บ เจ้าของเพจ ผู้เขียน นักจัดรายการได้ ย้อนไป 30 กว่าปีก่อน มีการสื่อสารแบบนี้มานานแล้ว มีการโทรศัพท์ไปขอเพลง หรือพูดคุยกับดีเจ กลับมาถึงบ้านรีบกินข้าวอาบน้ำ และมานั่งเฝ้าหน้าปัดวิทยุในเวลาเดิมของทุกๆวัน เป็นกิจกรรมสร้างความสุขอย่างหนึ่งของคนในยุค 90 สำหรับในยุคปัจจุบันเราสามารถใช้เครื่องมือสื่อสารแห่งยุค ทั้ง Line Messenger Facebook และอื่นๆ ที่ใช้สื่อสารกับคนที่ติดตามผลงานเรา และไม่ใช่สื่อสารกันเฉพาะช่วงจัดรายการเท่านั้น นอกเวลาจัดรายการก็สามารถสร้างปฏิสัมพันธ์ได้ โดยสอดแทรกคอนเทนต์ที่ตรงกับความสนใจของกลุ่มแฟนคลับ ก็เป็นช่องทางให้เกิดการเชื่อมโยงความสัมพันธ์ของนักจัดรายการและแฟนคลับที่ติดตามผลงานเราอยู่ได้ สำหรับนักจัดรายการออนไลน์ในยุคที่ทุกอย่างหมุนไวไปซะแทบทุกอย่าง การเกิดและการดับของดาวดวงใหม่ในแวดวงนักจัดรายการก็เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเช่นกัน การฝึกฝนทักษะและหมั่นใส่ใจกับผู้ชมผู้ฟัง ก็จะทำให้การจัดรายการของเรามั่นคง และมีฐานผู้ชมผู้ฟังที่เหนียวแน่นตลอดไป